วีดวิวว่าที่บ่าวสาวยังไม่แต่งงานลัดฟ้าซ้อมฮันนีมูนไกลถึงญี่ปุ่น เดินหน้าเตรียมงานไปบ้างแล้วสำหรับงานมงคลสมรสของคู่รักซุปตาช่องน้อยสี หมากปริญและ คิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริที่ตอนนี้มีการสร้างเรือนหอคาดการว่าจะเสร็จทันในเดือนสิงหาคม และจัดเตรียมงานแต่งงานมีการจองสถานที่ลองชุดเจ้าสาวส่วนฤกษ์ดีเคาะแล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายน ล่าสุดคู่รักหมากคิมก็กุมมือกุมใจบินลัดฟ้าไปเติมความหวานแก่กันและกันไกลถึงแดนปลาดิบ ประเทศญี่ปุ่น พร้อมอวดภาพน่ารักๆให้แฟนคลับได้ติดตามชมกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว หลายคนเห็นแล้วอดไม่ได้ต้องเข้ามาแซวกันยกใหญ่สงสัยทริปนี้จะเป็นการซ้อมฮันนีมูนหรือเปล่านะ